ทุกคนเคยเป็นไหม ยืนรอรถเมล์ที่ป้ายเดิม เวลาเดิม เหมือนเดิมทุกวัน แต่รถเมล์ก็ไม่เคยมาตรงเวลา เหมือนกับความรักที่เราทุ่มเทให้ใครบางคน แต่เขาก็ไม่เคยหันมามองเราเลยสักครั้ง วันนี้ก็เช่นกัน แสงแดดแผดเผาเหมือนโลกจะแตก ฉันยืนอยู่ตรงนี้มองรถติดยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา แต่สายตาฉันจับจ้องไปที่ป้ายบอกเบอร์รถเมล์ มันกระพริบตาเยาะเย้ยฉันอยู่หรือเปล่านะ ผู้คนรอบข้างก็เหมือนกัน ต่างคนต่างก้มหน้าเล่นมือถือ หลบเลี่ยงการสบตา ราวกับว่าการรอคอยเป็นเรื่องน่าอาย ทั้งๆ ที่ชีวิตเราก็คือการรอคอยอะไรสักอย่างอยู่เสมอใช่ไหมเหรอ รอรถเมล์ รอเงินเดือนออก รอความรัก รออะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความหวัง หรือบางทีการรอคอยนี่แหละคือชีวิต การได้ยืนอยู่ตรงนี้ ได้มองผู้คน ได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อย มันก็อาจจะเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปก็ได้ แล้วทุกคนล่ะ เคยรออะไรที่มันไม่เคยมาถึงบ้างไหม แล้วเราจะยังรอต่อไป หรือจะเดินจากไปดี